日ถ้าเขียนอย่างนี้ ก็มี几月几日ก็แปลว่าวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมเดือนที่เท่าไหร่อืมถ้าเป็นอักษรข้างก็คือ日字旁แล้ว日字旁มันก็เกี่ยวกับเวลานี่แหละค่ะส่วนใหญ่เกี่ยวกับเวลาเพราะ日มาจากอะไรมาจากพระอาทิตย์ไง พระอาทิตย์ที่ กลมๆตรงกลางมีแสงออกมาก็เลยกลายเป็นไปไปมาๆก็เลยกลายเป็นคำนี้นะคะ日เช่นว่าคำนี้ ใช้日字旁นะคะ明明天的明แปลว่าพรุ่งนี้ เนาะหรือคำนี้时แปลว่าเวลา หรือนาฬิกากี่นาฬิกาแล้ว อ่าเราก็จะใช้日นะคะอืมหรือว่าคำนี้日字旁เนาะ อ่านว่า昨昨天的昨ก็แปลว่าเมื่อวาน